นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เพลิงพลอย รอยแค้น ตอนที่ 21 รู้ฤทธิ์เลยละสิคราวนี้ พอสองสาวพี่น้องคืนดีกันก็เลยพากันไปช้อปปิ้ง ลืมคนหน้าหงิกที่ทำงานแบบเซ็งๆ อย่างสังกะตายเพราะคิดว่าพลอยณภัสจะมาทำงานกับเขา มาอยู่ด้วยกันให้ชื่นใจ คนที่ห่างไปนาน กับคนชอบแฟชั่นพาไปดูโลเคชั่น เพราะเตรียมจะเปิดร้านเป็นของตัวเองอย่างทางการ เจนนิเฟอร์เตรียมจะเปิดร้านขายของแบรนด์เนม และอีกร้านคือแฟชั่นดีไซน์ประมาณว่าจะตัดเย็บชุดที่มีแบรนด์เป็นของตนเอง และพลอยณภัสก็เห็นดีด้วย เพียงแค่ ทำเลของร้านจะต้องดี แต่มันไม่ใช่ปัญหาหรอก เพราะโจนาธานคงมีที่ทางให้น้องสาวอยู่แล้ว เจนนิเฟอร์มีเพื่อนเยอะรู้จักคนในแวดวงสังคมผ่านทางบิดาและพี่ชาย ส่วนมาดามมีราเองนั้นก็ไม่ได้รังเกียจเจนนิเฟอร์ ท่านรักเธอเหมือนเป็นลูกสาวของตัวเอง และพร้อมจะให้การสนับสนุน กว่าพลอยณภัสจะกลับจากการดูที่และช้อปปิ้ง ก็เล่นเอาปวดขา เธอกลับมาที่บริษัทจึงเห็นผู้ปกครองของเธอกำลังทำหน้าหงิก ปกติเขาก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว พอเขางอนก็ยิ่งเงียบไปกันใหญ่ ต้องใช้นิ้วมืออรหันต์นวดต้นคอง้อคนหน้าตูม นั่นแหละเขาเพิ่งถึงจะง้อได้ บวกกับการเอาใจใส่งาน จนในสิ่งที่เขาสอนก็พอจะเอาใจคนอยากสอนไปให้เขาลืมงอน โจนาธานดึงเก้าอี้ของพลอยณภัสเข้าใกล้ เพื่อคอยสอนงาน และขอให้เธอมาเรียนจิตวิทยาที่นี่เพิ่มเติม แทนการเรียนที่ประเทศไทย เขาบอกว่าแค่คอร์สสั้นๆ พอให้มองคนออกจะได้ทันคน เธอก็เห็นดีด้วยเพราะสนใจมานานเช่นกัน แต่ก็นึกเป็นห่วงคุณย่าที่ประเทศไทยด้วยเช่นกัน หนูเป็นห่วงคุณย่านะสิคะ เธอบ่นกับเขา โจนาธานเท้าคางกับโต๊ะทำงาน มองคนที่เอาแต่จ้องตาเขา ท่านอยู่มานานแล้ว อธิบายให้ท่านฟังสิว่าเราต้องเรียน ท่านคงเข้าใจแหละ พอเขาบอกเช่นนั้นเธอก็เชื่อเขา คงต้องหาโอกาสบอกท่าน เพราะท่านบ่นคิดถึงหนู เขาพยักหน้า โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่ไทยก่อนดีไหม แล้วค่อยกลับมาเรียน อยากเรียนอะไรก็ลงเรียนเอาไว้ ฉันยังไม่อยากให้เธอกลับไทยตอนนี้ ถ้าจะกลับก็ต้องกลับกับฉัน ไปคนเดียวฉันเป็นห่วง คนเป็นห่วงสบตาเธอยังมีความหมาย เธอจึงขยับเข้าไปใกล้เขา ซบแก้มกับแขนกำยำของเขา เธอกอดแขนซ้ายกำยำแน่นอย่างฝากเนื้อฝากตัว ทำให้โจนาธานยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน เขาจูบหน้าผากมนเบาๆ แสดงความลึกซึ้งที่มากกว่าความหมายของคำว่าผู้ปกครองและเด็กในปกครอง ทั้งสองต่างรู้ดีในสถานะของตนเองเพียงแต่ไม่สามารถแสดงมันออกมาได้ ทั้งกระทั่งจู่ๆมีเสียงเคาะประตู พลอยนภาจึงปล่อยมือจากแขนกำยำและปล่อยให้คนที่เข้ามารายงาน ทั้งเรื่องงานและเรื่องนัดของโจนาธาน เขามีนัดกับลูกค้าสาววัยใกล้เคียงกันกับเขา เห็นว่าจะคุยกันเรื่องสัญญาแล้วจะไปดินเนอร์ มื้อเย็นด้วยกัน เธอยิ้มตาหยีให้วินขณะที่โจนาธานเรียกให้เธออ่านการประเมินงานในแฟ้ม พลอยนภัสกำลังศึกษางาน ถามเพียงเล็กน้อยในเรื่องที่เธอสงสัย และเพิ่งจะรู้ว่าโจนาธานเองก็อยากพาเธอไปต้อนรับลูกค้าที่เตรียมจะเซ็นสัญญาซื้อขายผลิตภัณฑ์ ที่เตรียมจะส่งออกไปยังประเทศรอบๆนี้ พลอยนภัสตื่นเต้นเล็กน้อย เพราะจะต้องลงสนามจริงเจอกับของจริง หลังจากศึกษาแต่หนังสือและการสอบ แต่การได้พบปะกับผู้คนจริงๆนั้น จะมีอะไรแตกต่างกันมาก ทุกอย่างต้องมีการแลกเปลี่ยน ระหว่างคู่ค้าและนี่คือประสบการณ์อันมีค่าที่เขาจะพาเธอไปเจอ พ่อลูกเจสันและเจนนี่ยังดูดีตามประสานักธุรกิจ เจสันคนพ่อภูมิฐานแม้ผมทอง ผมของเขาจะบางไปนิดแต่คนลูกก็ยังดูดี ผมสีทองตาสีเทา ผิวสีแทนดูเปล่งประกาย จนเธอนึกชื่นชม เจ้าหล่อนมองโจนาธานอย่างยิ้มแย้มแม้จะพยายาม แม้จะพยายามไม่หลุดมาด แต่ก็ทำท่าไม่ยินดียินร้ายตามประสาของคนอเมริกัน ที่ ไม่ชอบคนเอเชียซึ่งก็ไม่แปลก และโจนาธานก็ไม่ได้แนะนำเธอให้โดดเด่นอะไรเพราะเขาบอกเอาไว้ก่อนอยู่แล้วว่าเขาต้องการให้เธอศึกษาพฤติกรรมของคน ซึ่งเธอก็ทำตาม โดยคอยออกมานั่งให้ห่างจากเขา กับคู่ค้าของเขาเฝ้ามองพฤติกรรมของลูก เฝ้ามองพฤติกรรม ผ่านการมองอย่างมีมารยาทและฟัง อย่างตั้งอกตั้งใจแม้จะขัดหูขัดตานิดหน่อยที่ยายเจนนี่คนนั้นจ้องผู้ปกครองของเธอชนิดตาเป็นมัน แวววาวแพรวๆจนอยากจุกลูกตา คนหวงของแอบเม้มปาก เมื่อหล่อนไขว่ห้างแล้วสบตาโจนาธานอย่างมีความหมาย คนหวงของคงเผลอแสดงออกมากเกินไปหน่อย วินถึงได้กระแอมพอให้เธอรู้สึกตัว พลอยนภัสจึงต้องก้มลงมองอาหารตรงหน้า แต่ยิ่งดื่มไวน์ได้ดินเนอร์มื้อนั้นท่าทางเจ้าหล่อนก็ยิ่งทำท่าให้ท่าเขามากขึ้น โจนาธานไม่อนุญาตให้เธอดื่มแอลกอฮอล์ เธอจึงได้ดื่มแค่ม็อกเทลสีชมพูอมส้ม รสชาติหวานอมเปรี้ยว เมาความเย้ายวน ทั้งที่เจสันก็ยัง นั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋ออยู่ข้างๆ ยายลูกสาวก็ยังส่งสายตาให้ผู้ปกครองของเธอไม่เลิก โจนาธาน เหล่มองเธอพร้อมกับรอยยิ้ม เอ่ยขอตัว โดยยอมเสียมารยาทไม่ขอให้เจนนี่ออกไปเต้นรำด้วย เพราะอ้างว่าจะต้องรีบกลับไปพบกับครอบครัวก่อนที่เด็กในปกครองของเขาจะทำท่าเหมือน หมีกินผึ้ง ผมต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ ผมมีนัดกับครอบครัว คราวหน้าเราคงมีโอกาสได้พบกันอีก แน่นอนสิคะ ก็เรา เซ็นสัญญากันแล้วนี่คะ เจนนี่ส่งสายตาหวานๆให้กับโจนาธาน เพราะคิดว่าเจ้าหล่อนจะสามารถรวบทั้งธุรกิจและเจ้าของธุรกิจเอาไว้ได้ โจนาธานแค่หัวเราะ เขาตอบรับอย่างเสียไม่ได้ในที่สุดการล่ำลาที่แสนอ้อยส้อยก็ผ่านพ้นไป คนเก็บความรู้สึกไม่เก่งหน้าบึ้งหน้างอ รีบขึ้นไปรอบนรถโดยไม่รอผู้ปกครองของเธอ โจนาธานตามมาขึ้นรถ ไล้ปลายนิ้วไปที่แก้มนวลที่ป่องออกมา โดยที่เจ้าตัวยังทำมึนตึง พักนี้ทำไมแสนงอนเสียจริง แบบนี้คนอื่นก็จับทางได้หมดสิ เด็กหนอเด็ก เด็กหันมาทำหน้าหงิกใส่เขา ห้ามว่าว่าหนูเด็ก เขายังจิ้มนิ้วชี้ที่แก้มของเธอแดงๆ ทำให้เธอปัดมือเขาออก ได้ยินเสียงหัวเราะของจอนกับเสียงหัวเราะของวิน แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรหึ เธอเชิดหน้างอนๆ โจนาธานจึงมองวิน เขาเรียกว่าหวงครับ นั่นแหละ ทั้งโจนาธานและพลอยนภัสจึงหันมามองวิน ไม่ใช่เรื่องของนาย วินเบะปาก ไม่ขอโทษ แต่แค่อยากให้ทั้งคู่ยอมรับสถานะของตัวเอง ในความเป็นจริงเสียที ที่เผลอแสดงออกมา โดยไม่รู้ตัวทำให้คนรอบข้างพารู้สึกไปด้วย จบแล้วนะคะ เพลิงพลอยรอยแค้นตอนที่ 21 ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ตา ฝาก ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ